เมนูวันนี้จูนจะกินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ นี่คือน้ำยาที่จูนทำค่ะ แต่จูนใช้เนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดแทนค่ะ นี่ค่ะ หอมมากค่ะ ไม่มีกลิ่นเนื้อเป็ดเลย พร้อมกินแซ่บแล้วค่ะทุกคนมาจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะจุดมากกวางแล้วจ้า ตอนนี้บ่าย 3 โมงพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำยาป่าค่ะ เป็นไอ้ยังก็ <laughs> ลืม เนื้อเป็ดค่ะ ต้มแล้วเอามาปั่นเนาะค่ะเนาะ ตั้งโจทย์เอาว่าคล้ายๆเฮ็ดแกงไก่ไหมค่ะเนาะ น้ำยาแกงไก่มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ <laughs> The time now 3 p.m. I'm going to have rice vermicelli noodle with spicy duck curry. Come join me, come come. มาพี่น้อง โอ้ยหอมเครื่องแกงใต้มากค่ะ จูนใส่ทั้งเครื่องแกงใต้ แล้วก็เครื่องแกงของภาคกลางด้วยค่ะ พริกแกงอะค่ะ หอม ทำเหมือนไอ้น้ำยาขนมจีนปกตินะคะ ทุกคนค่ะ แต่จูนใช้เนื้อเป็ดแทนค่ะ เพราะว่าจูนมีเนื้อเป็ดอยู่ในตู้เย็น เข้มข้น โอ้ยแซ่บพี่น้อง มาค่ะ กล้องจูนว่ารู้เป็นหยังพี่น้องค่ะ ไหลลงเรื่อยๆไหลลงเรื่อยๆเผ็ดดีพี่น้องฮ้อนฮ้อนมาค่ะ หิวหิวหิว วันนี้กินไว ผักดองอะไรเนี่ยใบร่วงมะละกอมะละกอดิบ อยากลองค่ะอุ้ยใส่เครื่องแกงไต้กับเผ็ดเนาะแซ่บค่ะถั่วงอกกินไว้เพราะว่าเดี๋ยวบ่าย 4 โมงจูนนัดแฟนจูนค่ะ ไปซื้อของถั่วหวาน เดี๋ยวเราเลิกงานนัดไปพ้อกันอยู่คาฟูเลยค่ะตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่า เนื้อเป็ดทำอะไรได้มั่ง <laughs> หรือนึกได้ว่าทำน้ำยาก็ได้นี่นาประมาณว่าใช้แทนเนื้อไก่น้ำยาแกงไก่ที่มันข้นๆน่ะก็เอาเนื้อไก่อกไก่ค่ะไปต้มแล้วก็มาปั่น จูนก็เลยทำวิธีนั้นนะคะ ไม่มีกลิ่นเป็ด หอม หอมกระชาย หอมเครื่องเทศ เครื่องแกงบ้านเราหอมอยู่แล้วนะคะเนาะ <laughs> มันคือหยิบขึ้นยากแท้ ขนมจีน หนึ่งแถวค่ะ ต้มหนึ่งแถว <coughs> ว้า เผ็ดแล้ว ไม่ลองไม่รู้ค่ะ จูนซื้อเป็ดมาหนึ่งตัวเนาะ ตอนนั้นนะคะ ที่จูนเอามาทำกิน มันกินไม่หมดเนื้อเป็ดน่ะ เราก็เอาเก็บช่องแข็งไว้ ปั่นให้เนื้อละเอียดค่ะ มันรัวกระสุน ถ้าไม่บอกว่าเนื้อเป็ดไม่มีคนรู้นะคะ เหมือนเนื้อปลาเลยแหละ ฟูดีมากเลย แทบจะไม่หายใจ กังยังกังยัง <laughs> จกเลยค่ะ สุดยอด มีลูกชิ้นปลาอยู่ค่ะ แต่ไม่อยากใส่ วันนี้อยากกินแบบนี้ ข้นมาก กระชายค่ะ แดดเริ่มออกแล้ว <laughs> ทิ่มตาเจ้าของ แดดออกแต่ลมแรงค่ะ ดอกไม้ดอกหญ้าเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มผลิแล้ว บางต้นก็ออกดอกเต็มแล้ว วันที่ 21 เดือน 3 ก็เปลี่ยนฤดูค่ะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ กะหล่ำ ทำอาหารแต่ละทีตั้งโจทย์ให้กับตัวเอง ยังกับไปแข่งขัน <laughs> ยังกับกรรมการ ให้วัตถุดิบแล้วมานี่เอง มาคิดเมนูเอง อร่อยค่ะ อร่อย ลมพัด เข้มข้นมาก สิบ่ได้เบรกกินน้ำติคะพี่น้องคะ คือเผ็ดแท้ กินไปฮ้องไห้ไปนำ ลูกชิ้นปลอม เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเผื่ออยากกิน ผักกาดที่จุนดองเอง ให้เพื่อนคนไทยไปชิม เดี๋ยวจะแบ่งไปให้พี่คนหนึ่ง อยู่วิกตอเรีย ให้พี่เขาไปชิม เพราะจุนจะทำอีก ทำทีนี้จะทำเป็นดองเปรี้ยวอย่างเดียว ไม่ใส่น้ำตาล เพราะจุนทำครั้งนี้จุนใส่น้ำตาลค่ะ เพราะอีสานของที่บ้านจูน เขาดองเขาไม่ใส่น้ำตาล ที่บ้านจูนนะคะ จูนว่ามันอร่อยกว่า ออกหวานๆต้องเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะ อร่อยอยู่สำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวหวานค่ะ ว้าว ติดฟันดีแท้ <laughs> กินไปบ่นไป ไม่เชิงว่าบ่นค่ะ พูดไปงั้นแหละ แซ่บพี่น้อง อร่อย อร่อย ว้าว พริกแกงใต้สะใจจริงๆ ไม่ผิดหวังที่ซื้อมาค่ะ ซื้อแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ จะได้กินนานๆ เหลือแต่เส้นขาดๆ แล้วพี่น้อง ว้าว แซ่บพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้จุนทักทายส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ